วิธีลงวิดีโอใน Pinterest ลงยังไงมาชมกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยอัพวิดีโอของเราลงในแอป Pinterest นะ วิธีแรกให้ทุกคนเข้าไปที่แอปได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ด้านล่างขวามือ ทีนี้นะคะพอเรากดเข้ามาแล้วให้เราคลิกไปที่ฟันเฟืองค่ะทุกคน ตัวฟันเฟืองมุมบนขวามือ และทีนี้ให้ทุกคนมากดที่คำว่าการตั้งค่าบัญชี จากนั้นเลือกไปที่ บัญชีที่เชื่อมโยง เลือกไปที่บัญชีธุรกิจที่เชื่อมโยง ทีนี้นะคะเราก็กดสร้างบัญชีธุรกิจที่เชื่อมโยง จากนั้นตั้งชื่อโปรไฟล์ค่ะ ตั้งชื่อโปรไฟล์เลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำไรบิน จากนั้นกดถัดไป เว็บไซต์ไม่มีกดข้ามขั้นตอน ตัวนี้นะคะเขาให้เราเลือกก็ให้เราเลือกเป็นผู้สร้างอินฟลูเอนเซอร์บุคคลสาธารณะ ตัวนี้นะคะทุกคนหัวข้อที่ 5 จากนั้นกดถัดไป ตัวนี้เนี่ยคุณเคยสนใจที่จะทำโฆษณา อันนี้ให้กดใช่ แล้วก็กดเสร็จค่ะทุกคน ในขั้นตอนนี้ไม่เสียเงินนะคะ เป็นฟรีๆ โอเค หลังจากที่แอปเด้งเกิดข้อผิดพลาดนะคะ ให้เรากดแตะออก แล้วก็กดปัดแอปทิ้ง จากนั้นกดเข้ามาที่แอปใหม่ ทีนี้เราจะเห็นเครื่องหมายบวกนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่เครื่องหมายบวก และกดไปที่คำว่า Pin Idea ทีนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นการอัดคลิปวิดีโอนะ เราก็กดขณะใช้แอป กดขณะใช้แอป โอเค อันนี้จะเป็นการอัดคลิปวิดีโอ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการอัดให้เรากดไปที่ซ้ายมือด้านล่างนะคะ ด้านล่างซ้ายมือกดแตะเข้าไป จะเป็นการเลือกคลิปวิดีโอของเรานี่นะคะก็เป็นคลิป แล้วก็กดถัดไป จะเป็นการลงคลิปแล้วนะคะท่านผู้ชม จากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้น กดถัดไป แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ ของนั้นเป็นคลิปของ Raiwin YouTube ทีนี้ก็เลือกบอร์ด ก็คือเลือกอัลบั้ม ใส่ภาพบุคคลทิทัศน์ ทีนี้เราก็กดเผยแพร่ แค่นี้นะคะ เขาก็จะขึ้นว่ากำลังเผยแพร่ ใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อย ทีนี้เราก็กดย้อนดูพินไอเดีย นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ก็จะเป็นคลิปขึ้น แค่นี้นะคะทุกคนวิธีการเพิ่มวิดีโอใน Pinterest